คุณเอาหัวหรือตีนคิดที่ดูแลคนที่ฆ่าคนอื่นแบบนี้ ป้าเข้าใจแต่ว่าประเทศไทยเนี่ยมีคุกมีสถานควบคุมเยาวชนแบบนี้มานานมากและห้าสิบกว่าปี แล้วเราก็ใช้วิธีตาต่อตาและฟันต่อฟันกับเด็กๆ ได้ไม่คุ้มเสีย ป้าจะขออนุญาตว่าเราจะขอเปลี่ยนวิธี และเราหวังว่าใช่ลูกของคุณแม่น่าจะเป็นเหยื่อรายแรกของเขา แต่ไม่ควรจะมีเหยื่อรายที่สองจากพวกเขาอีก ป้ามนนะคะ ชื่อจริงของป้าคือทิชา ณ นคร เมื่อบ้านกาญจนาภิเษกเลือกที่จะไม่ใช้หลักการตาต่อตาฟันต่อฟัน แต่ดูแลเด็กๆด้วยการค้นหาด้านดีด้านสว่างที่อาจจะแฝงอยู่ในตัวเขา แต่มันมีขนาดที่เล็ก แล้วก็พยายามที่จะ empower ให้ด้านดีด้านสว่างนั้นปรากฏออกมาให้ได้ เพราะว่าเด็กๆจะรู้สึกเกรงใจเรา เด็กๆจะรู้สึกแคร์เรา เรายืดหยุ่น เราควบคุมต่ำ ยิ่งไม่ใช้อำนาจ ยิ่งมีอำนาจ บอกกับเด็กๆทุกคนว่าไปดูตัวเองในกระจก ผมทรงไหน เสื้อผ้าแบบไหน ที่จะกอบกู้ความเชื่อมั่นทั้งหมดของหนูกลับคืนมาให้หนูเลือก ป้ายินดีจะกราบเท้าขอโทษแทนเด็กๆที่เป็นลูกหลานของเรา ขออนุญาตที่จะให้เราได้ใช้วิธีที่เราเชื่อ เหยื่อของเขาก็อาจจะเสียชีวิตไปแล้ว เขาก็คงจะติดตามงานบ้านกาญจนาอยู่ แล้วคงจะมีเครื่องหมายคำถามเต็มไปหมดเลยว่าในเด็กที่เคยไปทำร้ายคนอื่นจนตายเนี่ยทำไมถึงได้มีการดูแลแบบนี้ เวลาเราตัดสินใจเลือกที่จะใช้วิธีที่แตกต่าง ทัศนะของคนในสังคมก็มองว่ามันเป็นเรื่องที่น่าจะยากซึ่งป้าคิดว่าเด็กทุกคนที่ก่ออาชญากรรมที่มาอยู่กับเรา เขาก็อยากจะลงจากหลังเสือจะแย่อยู่แล้ว เขารู้ว่าการอยู่บนนั้นเนี่ยมันมีทั้งความสุ่มเสี่ยงและไม่มีอนาคตเลยอ่ะเขาเรียกว่าเป็นช่องว่างให้เราได้ทำอะไรเยอะแยะเลย คนแต่ละคนที่ทำความผิดนั้น คนแต่ละคนที่เป็นผู้สูญเสียนั้นเนี่ยนะคะ ต่างก็จมอยู่ในความทุกข์และความเศร้า มันมีเครื่องมืออะไรที่จะช่วยให้เขาทั้งสองฝ่ายได้เยียวยาซึ่งกันและกันเนี่ย โดยดึงเอาด้านที่ดีที่สุดของตัวเองออกมารับมือกัน เด็กผู้ชายคนหนึ่งเอาหินปาตลบร่างเล็กเสียชีวิตเมื่อ สิบสี่ ปีที่แล้ว มันทำให้เราต้องหาทางออกให้กับเขาให้เจอ ป้าก็เลือกที่จะลองตามหาจอนมกจก ซึ่งเป็นภรรยาของโจ้ซึ่งเสียชีวิต จอนไม่ได้ไม่ได้ happy ที่จะคุยกับเรา จอนอยากจะพกหินไปปามันเหมือนกัน เพื่อให้รู้ว่ามันทำแบบนี้กับคนอื่นได้อย่างไร แต่เราก็ไปหาอย่างสม่ำเสมอกระทั่งหนึ่งปีผ่านไป จอนถึงหันกลับมาบอกกับเราว่าป้าคะหนูอยากให้อภัยเด็กคนนั้นจังเลย นั่นก็เป็นประจักษ์พยานว่าการให้อภัยมันก็ได้ปลดปล่อยความรู้สึกของคนที่เป็นผู้เสียหาย เอาเข้าจริงแล้วเนี่ยเวลาเราใช้ตาต่อตาและฟันต่อฟัน ยิ่งเรามอบไอ้หลักคิดนี้ให้กับรัฐเนี่ยเรากำลังที่จะเห็นรัฐใช้วิธีการฆ่า ไม่ต่างจากที่อาชญากรใช้คือว่ากระบวนการยุติธรรมของประเทศไทยและหลายประเทศในโลกมันไม่ได้เที่ยงตรงและแม่นยำเสมอไปคนที่ถูกตัดสินโทษประหารอาจจะมีเรื่องราวบางอย่างที่มันไม่ใช่และเขาก็ตายไปแล้วแล้วก็คืนไม่ได้ดังนั้นป้าไม่เห็นด้วยกับโทษประหารอยู่แล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าป้าเห็นด้วยว่าเราจะต้องปรับวิธีการควบคุมแต่ระหว่างที่เขาอยู่ในสถานที่ที่เหมาะสมศักดิ์ศรีและคุณค่าความเป็นมนุษย์ของเขาก็ยังจะต้องได้รับอยู่เนาะ
ผมก็จะทิ้งสิ่งที่ไม่ดีอะที่ผมเคยทำมาตอนนั้นเป็นแค่อารมณ์ชั่ววูบเชื่อครับการให้อภัยและการให้โอกาสน่ะคือสิ่งสำคัญของทุกคนครับเพราะทุกคนนะรอโอกาสแต่ไม่เคยได้รับมันพอได้รับแล้วก็เหมือนได้คิดทบทวนไม่อยากกลับไปทำอีกอะครับ
ทุกคนนะครับมัน มีสิ่งผิดพลาดกันได้ทุกคนครับไม่ใช่แค่ผมคนเดียวที่เคยผิดพลาดแต่มันมีเด็กอีกกี่หมื่นกี่ล้านคนครับที่ผิดพลาดชีวิตคนคนหนึ่งมันก็มีค่าหลายอย่างครับที่เราไม่ควรจะไปละเมิดสิทธิเขาครับ
เมื่อสังคมมันยังมีการเร้าเมื่อนโยบายของรัฐไม่ได้ขยายพื้นที่ดีให้กับคนในสังคมมากมายมันจะมีคนที่เปราะบางมีคนที่เป็นเหยื่อและเป็นผู้กระทำแบบนี้อยู่ในสังคมเสมอดังนั้นมันต้องมีเครื่องมืออีกอันนึงเพื่อทำให้กลุ่มคนที่หลุดเข้าไปอยู่ในวงจรชีวิตแบบนั้นน่ะได้เกิดใหม่อีกครั้งหนึ่งทางความรู้สึกการให้อภัยมันน่าจะเป็นเครื่องมือหนึ่งแต่แน่นอนมันก็ต้องการความสุขงอมของทุกๆคนนี่ไม่ใช่เป็นโศกนาฏกรรมที่ถูกประดิษฐ์ขึ้นมาแต่นี่เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับผู้คนและน่าจะดีกว่านั้นเมื่อ ทุกๆคนที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้เติบโตไปเรื่อยๆอย่างเช่นลูกหลานบ้านกาญจนาทุกคนมีแมสเสจแล้วก็นำเดินทางออกไป
สิ่งที่เรามาเจอที่เนี่ยครับมันเป็นด้านดีทั้งนั้นครับก็คือแบบว่าซึมซับให้เราดีขึ้นเรื่อยๆครับ
เมื่อก่อนผมไม่เห็นตัวเองครับแต่แต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมมีค่ามีค่าสำหรับตัวเองสำหรับทุกคนที่รอคอยผมอยู่ครอบครัวคนรอบข้างที่บอกว่าหวังดีอยากให้แบบว่าผมกลายเป็นคนใหม่ผมได้คิดนะครับตรงนี้ครับ
ผมทำให้แม่ผมยิ้มได้ครับสิ่งที่แม่เคยหวังให้ผมเป็นนะฮะผมก็พยายามกลับมาและเป็นพลังให้ครอบครัวผมต่อไปครับ
คนที่เข้าออกคุกจนเหมือนกับว่าเขาก็ดีไม่ได้เนี่ยเราอาจจะลืมตั้งคำถามไปว่าวันเวลาที่เขาอยู่ในคุกเราได้จุดไฟแห่งความหวังให้กับเขาด้วยหรือเปล่าเมื่อเขาออกมาเขารู้ไหมว่าเขามีใครต้อนรับและมีที่หยัดยืนไหม แล้วคนหนึ่งคนที่จะมาติดคุกเนี่ยไม่ใช่เขามาจากสังคมที่ลงตัวเราไม่ได้เติมในสิ่งที่กระพร่องกระแพร่งให้กับเขาแต่เราบอกว่ามันดีไม่ได้อันนี้ก็เป็นการเอากำไรเกินไปบนความเป็นมนุษย์ร่วมกัน